โอเคพนมมือกลางอก หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า ยืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากันศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่า สุนัขแหลม นำเข่า อกและคางวางพื้นก้อนโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัขแหลม หายใจออก จิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแหลม หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้า งอเข่าขวาหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมา
เก๋ไปแค่ว่า
หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะ หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลัง วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวไปด้านหลังงอเข่าลง หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างหลัง หายใจเข้าคล้องแขนแนบหลัง วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำ สู่ท่าสุนัขแลหมู นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะ สู่สุนัขแล หายใจออกจิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแล หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหูวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกราบ วางแขนข้างลำตัวรับไว้หายใจเข้าของแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลนำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะ สู่สุนัขแล หายใจออกจิกปลายเท้าลงสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแมว หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดขา หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหูวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวเทพบุตร ต่อไปนะอาสนะเซตนอนนะคะ